อาการของคนขี้อ้อน คนขี้อ้อนหน้าสิไป สารคาม เมินเนื้อนั่นออกไปบางซื่นพื้นปูน
กอดข้อกอดข้อเร็วกอดข้อ
กอดคอเด้อกอดคอ
กอดข้อมากอดข้อไว้หนุ่มกอดข้อมันหนุ่ม กอดข้อมันหนุ่ม
ผู้บอกอยู่พี่ผู้ใดบอกอยู่พุ่น มันมันห้องว่าไว้มาติ ใช่แม่มันออกไปน้ำเลย
เสียงแหว
เพียงแต่เนี่ย
เสียงบอกแบบแบบอยู่
แล้วมันอยู่พุ่นนี่บ่เนี่ย
เสียงแหวจม
ผู้ใดจมหยังอยู่ใส่ แม่อีทางนอกพุ่น ใส่ล่ะ เออ นี่หยังอะลูกละผู้ใดมาส่งไผ อีหลาสิไปหยัง หืม เจ้าสิไปใส่ อืม อืมอืม อืม รองเท้าไผรองเท้าอ่ะ เอิ้นกันน่ะมันรองเท้าบ่ เอิ้นกันน่ะ รองเท้าบ่ รองเท้าแม่ รองเท้าแม่ อย่าดึงลงมาเด้อ รองเท้าแม่เด้อ อืม รองเท้าเอิ้นก่อน รองเท้า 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 ใช่รองเท้าไหม อืมรองเท้า รองเท้ารองเท้านาอาร์ต รองเท้านาอาร์ต รองเท้านาอาร์ตเปื้อน อืม เปื้อนแอะ เปื้อนไหม อืม ขึ้นไม่ได้ ไปเรียกน้องมาไป เออเรียกน้องมา เรียกมามามา น้องมาน้องเพชรมา มามา อืมป่าป่าเป๋า ป่าเป๋า อืมอืม เป๋า no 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 ของตาอย่าออกมา no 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 ตาตาตา ตามาว่าเลยตีเลยตาเอาของตามาทำไม ไปไปไป นั่น โอ้ย
มามาจุบนะจุบเราพวกมันจุบนะเอามาจุบกัน
ดูดีๆนะ
มาจุบกัน
ดูดีๆนะ
มาจุบกันจุบกัน
แมว
อ่ะจุบจุบ
ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เดินทางปลอดภัยครับ มาอาติดไป
กอดกันกอดกัน กอดกันก่อน กอดกันก่อนเร็ว
จะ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 เอารองเท้า อืม
จุ๊บเนี่ย
อืมไปไป
ไว้ไปแล้วเนี่ยจุ๊บกัน
เออเออ เออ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  เออเออเออ
โอ้ยจะมองทางกัน
คือแมววะ คือแมวหน่อยเปล่าวะ เออเออ เออ
เออจูมือ
เออจูงมือจูงมือ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
จูงมือกันมาจูงมือกันมา
จุ๊บค่ะจุ๊บด้วย
อ่ะจูงมือกันมาจูงมา อ่ะจูงมาค่ะจูงมา
เอาเดินแบบค่ะเอาหมุนค่ะหมุนหมุนค่ะหมุนหมุน
โอเค อืม อืม อืม
กอดเขาน้ำกอดเขาน้
อืมอ่า เออเออนั่งนั่งนั่งอ่ะ เออ
ำเอาจุ๊บกันจุ๊บกันจุ๊บกัน
ไป บายบาย <laughs> รู้จักเข้ามาบายบายเปล่า
กอดกอดแน่นกอดแน่นกอดกอดคอลุงแน่นกอดแน่นกอดแน่นเลยกอดแน่นกอดแน่นกอดแน่นเลยหันใจไม่ออกกอดแน่น
ไป อืม เออเออบอกยัง
มามามาเข้าไปเข้าไป
มันมันตกที่ฝนตกใส่หัวนั่น เอาว่า มาเอาซอยเด้ผู้หนึ่งอ่ะตา มาเอาช่วยหน่อย
อุ้ย